สุทธมโนทวารวิถี Universal Library สมองมนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง ซึ่งสามารถจะเก็บข้อมูล ภาพสีเสียง กลิ่น รส ความรู้สึกสารพัดชนิด ทั้งวิดีโอ ทั้งเสียง ทั้งรูปภาพ สามารถจะประมวลผลที่เก็บไว้ได้นั้นเนี่ยขึ้นมาเร็วกว่าแสงเป็นล้านๆเท่า และสามารถควบคุมสั่งการ จุลชีวะที่ประกอบมาเป็นเซลล์และกลายเป็นโมเลกุลนะ กลายมาเป็นอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยของเราเนี่ยมีมากกว่าดวงดาวในสกลจักรวาล ซึ่งสมองสามารถที่จะสั่งการควบคุมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อีกทั้งมีระบบป้องกันตัวตอบโต้เหนือกว่าขีปนาวุธยุทธภัณฑ์ของโลก เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาจึงเน้นความสำคัญในการที่จะเข้าถึงธรรมชาติ นั่นก็คือเรื่องของ อะตอม อะตอมเป็นอนุภาคขั้นพื้นฐานของสรรพสิ่งทั้งหลายในสกลจักรวาล โดยเฉพาะมนุษย์เราจะต้องอาศัยออกซิเจนเป็นตัว ดำรงชีพ นั่นก็คือออกซิเจนอะตอม ออกซิเจนอะตอมก็คืออนุภาคหลักที่ทำให้เกิด RNA vibration คือการสั่นสะเทือนของอนุภาค RNA ของออกซิเจนนั้น ก็อาจจะมีทั้งหมดอยู่ 8 อะตอมด้วยกัน ใน 8 อะตอมนั้น 5 อะตอมก็จะรับส่งคลื่นจากปัญจทวารวิถีก็คือตาหูจมูกปากลิ้นกายนะส่งเข้ามา อีก 1 อะตอมก็จะถอดรหัสของ DNA อีก 2 อะตอมก็จะไปทำหน้าที่ Bioplasma Atomic Fusion คือ ทำให้เกิดไฟฟ้าในร่างกายนะที่สามารถจะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวไปมาได้ และอีกส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นของเหลวนะ ทั้งหลายในร่างกายเช่นน้ำเหลืองและเลือดนะที่ผลักเลือดเข้าไปเพราะนั้นในเลือดก็จะมีพลาสมานั้นก็เกิดจากแรงผลักของ bioplasma atomic fusion นั่นเอง เราจะได้กล่าวถึงเรื่องของ ตัวที่ทำให้ เราสามารถจะดึงความรู้ความสามารถต่างๆออกมาจากสมองเรา นะ ออกมาจาก ในทุกๆ unit ของ เจ้า DNA นะที่สมองรับเข้าไปและเก็บ ไว้เป็นหน่วยความจำนั้นออกมาใช้นะเจ้าตัวที่สามารถจะถอดรหัสนั้นได้ก็คือ RNA เรามาดูว่า RNA มีอะไรบ้างนะ RNA ก็คือ Bioelectromagnetic คือการรับคลื่นเข้ามาเมื่อรับคลื่นเข้ามาเป็น สัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพก็จะเกิดเป็น RNA RNA ก็จะมี tRNA คือการรวบรวมข้อมูลที่ได้รับเข้ามาแล้วก็ rRNA ก็จะเทียบเคียงสิ่งที่รับเข้ามานั้นว่า เป็นรูปลักษณะแบบไหนเสียงอย่างไรไปเทียบกับสิ่งที่มีอยู่แล้วใน DNA สังเกตดูว่าจะมาทำเป็น layer นะ เพื่อเอาไปเทียบกับสิ่งที่อยู่ ใน DNA เราเรียกกันว่าสัญญานั่นเองจากนั้น mRNA ก็จะ Copy คำสั่งว่า จะให้ทำอะไรคำสั่งนั้นก็จะมาจากสมองซึ่งเอามาจากสัญญาความจำนะที่เราได้เคยบรรยายไปแล้วในเรื่องของพฤติกรรมนั่นเองนะก็จะเกิดเป็นการกระทำในภาษาบาลี จะเรียก bioelectromagnetic หรือสัญญาณไฟฟ้าชีวภาคนั้นว่าอตีตคณวิถีเรียก tRNA ว่าสมุหคณวิถีก็คือรวบรวมเข้ามา rRNA การเทียบเคียงก็คืออัฏฐคณวิถีการให้ไปกระทำอะไรหรือไม่กระทำอะไรนั่นก็คือนามคณวิถีนี่คือลักษณะของ ชีววิทยาในสมัยพระพุทธกาลซึ่งถ่ายทอดให้แก่พุทธศาสนิกชนและพุทธสาวกภิกษุในพุทธศาสนามา 2,600 ปีแล้ว ออกซิเจนอะตอมทั้ง 6 ที่หายใจเข้ามาด้วยอานาปานสตินั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะจะมาสร้างกุญแจที่จะไขรหัส ของ DNA นะแล้วก็แยกเส้น DNA ออกจากกันเพื่อถอดรหัสกุญแจอันนั้นเราเรียกว่าโวทัพนะคือแยกอารมณ์นะเอาอารมณ์ที่ไม่ต้องการก็คืออารมณ์ที่ เป็นอกุศลออกไปหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการนั้นออกไปนั่นนะเพราะฉะนั้นไอ้ออกซิเจนอะตอมที่6นะที่เราเห็นนะก็คือเปรียบเสมือนกุญแจ นะว่ากุญแจที่ไปไขรหัสอันเนี้ยนะมันจะได้เอาข้อมูลออกมาให้เรารับรู้ได้ ฮะ ออกซิเจนตัวที่6เมื่อถอดรหัสนะ เสร็จแล้วก็จะสามารถส่งเข้าไปนะให้กับสมองสมองก็จะเก็บไว้เป็นสัญญา เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาจาก DNA มันจะเป็นข้อมูลใหม่เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราไปเรียนกับอาจารย์ อาจารย์สอนไปเราจะอ๋อ นั่นไม่ใช่อ๋อที่อาจารย์สอนแต่เราอ๋อเพราะเราเข้าใจมันเข้าไปในใจไอ้คำว่าใจนี่ก็คือพลาสมาก็ไปกระตุ้นให้หยิบเอาไอ้สิ่งที่เราเคยได้กระทำมาแล้วในภพภูมิไหนๆนั่นน่ะก็คืออตีตะนั่นแหละนั่นน่ะก็คือในอดีตเพราะเราต้องมีอดีตก่อนไม่งั้นปัจจุบันมีไม่ได้อดีตก็คือเมล็ด ก็เอาไปเทียบเคียงเราเรียกกันว่าสัญญา นะพอเทียบเคียงเสร็จแล้วมันจึงเกิดการกระทำนะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ใน DNA นั้นมีอยู่มากมายมหาศาล เพราะ DNA เนี่ยบันทึกข้อมูลตั้งแต่เราเกิดเป็น สัตว์เป็นสารพัดชนิดนะเท่าที่เราเรียนในมนุษยวิทยาเราก็จะเห็น DNA ตามหลักของการแพทย์และทางฟิสิกส์ บอกไว้อย่างชัดเจนเพราะพิสูจน์แล้วว่าสามารถจะเก็บรหัสได้เป็นล้านปีหนึ่งหน่วย ของ DNA 1 เม็ดนะว่างั้นนะก็จะเก็บข้อมูลได้1 trillion 10,000 ล้านล้านเทราไบต์ คิดว่า1เทเนี่ยมันก็โอ้โหใส่ได้เยอะแล้วนะหนังสือเราใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะรู้ และนี่10,000 ล้านล้านเทราไบต์คิดว่าจะเก็บได้ขนาดไหนนี่เม็ดเดียว แต่มนุษย์มี DNA อยู่500 ล้านล้านเม็ด นั่นคือข้อมูลที่มีมากมายมหาศาลอยู่ในตัวของเราที่เราได้สะสมไว้ในปุเรชาติคือชาติก่อนมาเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาความรู้ความสามารถที่เราเนี่ยนะ ได้สะสมไว้นะเป็น ไม่รู้กี่ร้อยล้านชาติแล้วที่เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็สามารถนำมาใช้ทางนักวิทยาศาสตร์ พันธุกรรม ได้พิสูจน์แล้วว่า DNA ของมนุษย์สามารถจะเก็บรักษาไว้ได้นานถึง2 ล้านปีโดยไม่เสีย นี่เพราะว่าเขาไปขุดเจอที่ ทวีป แอนตาร์กติก พบแมมมอส ที่ถูกแช่แข็งนะก็ประมาณ20ล้านปี เอาออกมา ทดลองในห้อง แลบปรากฏว่าเซลล์นั้นก็ยังมีชีวิตขึ้นมาได้เขาก็ตัดออกไปว่านั้นเป็นสัตว์ลองเป็นมนุษย์ว่าจะประมาณเท่าไหร่ก็ไปเจอมนุษย์โบราณสมัยยุคหิน นะก็ปรากฏว่า DNA ก็ยังเพาะใช้ได้ นั่นหมายถึงว่า average คือ ถัวเฉลี่ยแล้ว DNA ของมนุษย์ถ้าเก็บไว้ในน้ำแข็งธรรมดาก็สามารถจะอยู่ได้ถึง2ล้านปีนี่คือ ความรู้ความสามารถวิชาการต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเราสามารถดึงเอาออกมาใช้ได้นะ นี่คือวิธีการที่เราสามารถจะใช้ RNA นะดึงออกมาได้เป็นปกติอันนี้ได้เคย สอนไปแล้วนะครับก็ไปทบทวนกับของเก่าที่เราได้เรียนกันไปแล้วจุดมุ่งหมายของ การศึกษาในวันนี้ก็คือเรื่องของสุทธมโนทวารวิถีก็คือการเรียนรู้จากมิติ ของพลาสมามโนแปลว่าใจ นะทวารแปลว่าประตูวิถีแปลว่าทางไป หนทางไปสู่ประตูแห่งความบริสุทธิ์ของใจนั่นคือความรู้ต่างๆที่จะ ได้ในมิติของพลาสมาเพราะใจคือพลาสมา Universal Library Connection ว่าทำอย่างไรจะเชื่อมต่อกับ พลังของ พลาสมา ที่เป็นของห้องสมุดเพราะว่าอย่าลืมว่า ในแถบของสเปกตรัมนั้นก็จะมีทั้งสัญญาณภาพแสงสีเสียงอยู่ด้วยกัน ที่แปลสภาพออกมาเป็นสเปกตรัมนะเพราะฉะนั้นการเข้ารหัส decode นี้นะพระพุทธองค์ท่านก็ทรงถ่ายทอดไว้ให้เรา เรากำลังพูดถึงหลักๆก็คือ ห้องสมุดจักรวาล เรามาดูจักรวาลก่อนที่เราเห็นตรงหน้านี้ก็คือจักรวาลที่ห่างจากโลก500ล้านปีแสง นั่นคือแสงเดินทาง500ล้านปีแสงนะถึงโลก แสงเดินทาง 186,282 ไมล์ต่อวินาที แสงเดินทาง1ปีเท่าไหร่1ปีนะและก็ นั่นคือ1ปีแสง นะ และคิดว่าระยะทางเนี่ย จากโลกไปที่500ล้านปีแสงที่เราเห็นภาพเนี่ย ไกลขนาดไหน นั่นคือสกลจักรวาลนะ ถามว่าสกลจักรวาลนี้เอามาทำไม ก็เพื่อเอามาเทียบให้เห็นดูภาพนะดูภาพในแต่ละอันที่มันเป็นเครือข่ายโยงใยกันนะ network เนี่ยที่เห็นเนี่ยทั้ง3ภาพเนี่ย ตั้งแต่500 million light year นะ150ล้านปีแสงนะ35ล้านปีแสงเราดูไว้นะจำภาพไว้นะตอนนี้เรามาดู เชื่อไหมว่า เซลล์ในสมองของมนุษย์เรา ไม่ผิดอะไรเลยกับสกลจักรวาลที่ห่างไปจากเรา500ล้านปีแสง เหมือนกันเลยทุกประการแม้กระทั่ง ดวงดาว ที่เป็นจุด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  ดวงดาวตำแหน่งอย่างไรในสมองเราเซลล์ของเราเป็นเช่นนั้น network เครือข่ายที่พลาสมาเชื่อมต่อกันระหว่างดวงดาวเป็นเช่นไรในสมองเราก็เป็นเช่นนั้นนี่คือเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่งนะที่เราควรสนใจ เมื่อเราพิจารณาลงไปแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ได้ร่วมมือกันและพิสูจน์ทราบออกมาเป็นทางการว่าสมองมนุษย์คือสกลจักรวาลที่ย่อส่วนหรือ Astronomy Map นั่นเองนะ หรือแผนที่ดาราศาสตร์จำนวนของเซลล์ในสมองของมนุษย์ เท่ากันกับดวงดาวของสกลจักรวาลดวงตาของมนุษย์แต่ละข้างเท่ากับกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดอโลมิดา เครือข่ายสื่อสารของเซลล์สมองที่เป็น network ไปเส้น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 ที่เราเห็น ก็ก๊อปปี้กันกับ ระบบของการสื่อสารในสกลจักรวาลที่เราเห็นเป็นเส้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 นต่อกันบนทางช้างเผือกนั่นแหละนะเซลล์ของมนุษย์เรา ผลิตไฟฟ้า700ล้านล้านล้านโวลต์ นะ การแปรผันทางเอนโทรปีด้วยความร้อน เนี่ยเรามีในร่างกายของเรา 25,000 BTU นี่คือการผกผัน หรือเอนโทรปีที่เกิดขึ้นในร่างกายจึงสามารถทำให้เจ้าโฟนอนเจ้าโปรตอนเจ้าโฟตอนทำงาน และเราก็สามารถที่จะบังคับให้เจ้าโฟนอนนะไปร่วมกันกับ electro biomagnet และพลาสมานะให้โฟตอนซึ่งเป็นคลื่นเสียงเปลี่ยนเป็นคลื่นแสงนั่นคือลักษณะที่เราได้ฝึกได้ทำมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะเอารหัสเบสของ DNA ซึ่งเป็นไฮโดรเจนอะตอมนะเพราะใน DNA จะมีไฮโดรเจนอะตอมอยู่นะตัวนั้นแหละก็คือ QR code ที่จะนำไปใช้ ซึ่งจริงแล้วมีมาแต่ยุคบรรพกาลก่อนที่จะมีพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องของ Limbic System ซึ่งเราจะพบใน รูปปั้นนะรูปแกะสลักหรือ โบราณวัตถุของชาวอียิปต์นะหรือว่า ชาวซูเมเรียนเราก็จะเห็นเราเรียกว่าเทพเจ้าฮอรัสนี่ นั่นก็คือระบบ Limbic System เจ้า Limbic System นี่คือส่วนของสมองแนวโค้งนะ ระหว่างทาลามัสกับ cerebrum นะที่ทำงานรับรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับ bioelectromagnet หรืออารมณ์เนี่ยและทำให้เกิดพฤติกรรมคือสั่งการมาจาก limbic system นี่เอง โดยเฉพาะไฮโปทาลามัสซึ่งเป็นกลุ่มเซลล์ประสาท นะต่อด้วยต่อมไร้ท่อคำว่าต่อมไร้ท่ออันนี้คือส่งด้วยสัญญาณเหมือนกับสัญญาณ Wi-Fi เป็นสัญญาณไฟฟ้า เพราะธรรมดา network เนี่ยนะ ในร่างกายเราก็จะคิดว่าเส้นประสาทเราใช้คำว่าเส้นประสาทก็จะเหมือนสายไฟฟ้านั่นก็ส่วนหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยในไฮโปทาลามัสเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ สัญญาณไร้สายนะนี่คือลักษณะทำไมต้องมีตรงนั้นเพราะจะใช้ในการสื่อสารระหว่างตัวเรากับสกลจักรวาล ซึ่งจะต้องใช้สัญญาณของพลาสมาซึ่ง limbic system ตรงนี้ทุกศาสดาในโลก ที่มีมาก่อนพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รู้ว่ามีนะเพราะว่าใครเข้าถึงเจ้า limbic system เนี่ยก็สามารถที่จะทำอะไรที่เป็นพลังเหนือธรรมชาติได้นะเรียกว่าโยคะเพราะนั้นโยคะก็สามารถจะบริกรรมเหาะได้เป็นเรื่องปกตินะแต่ไม่สามารถที่จะทำลายนะสลายไฮโดรเจนได้ นี่เพราะไฮโดรเจนเป็นตัวเก็บกรรมคือกุศลกรรมและอกุศลกรรมจะเกี่ยวเนื่องกันอยู่ด้วย บอนอันเดียวคือพันธะเดียวเป็นพันธะเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าพันธะเดียวมันกระโดดไปกระโดดมานะมันเชื่อมระหว่างกุศลและอกุศลเพราะนั้นไฮโดรเจนเนี่ยมันทำลายไม่ได้แต่แปรสภาพได้เป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นปูเป็นปลาเป็นหอยเป็นกุ้งแล้วแต่จะเป็นอะไรเพราะมันมี structure เดียวกันก็คือไฮโดรเจนอะตอมนั่นเองเพราะฉะนั้น เมื่อเกิด bioplasma atomic fusion เกิดขึ้นในร่างกายตรงนั้นก็คือลักษณะของสติพระเจ้าจึงบัญญัติสติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรคเพื่อให้เรารู้แจ้งหลุดพ้นนะและสามารถควบคุม limbic system ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นคือการควบคุมอารมณ์นะหรือระบบของ limbic system ใน limbic system ที่สำคัญที่สุดนั่นเรียกว่า amygdala ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุม ระบบความจำความรู้ทั้งหมดในสากลจักรวาลนี่แหละ ตรงนี้ นะ ที่ พระอริยบุคคล หรือผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย นะเข้าไปศึกษาเพื่อกำจัดปฏิฆะมันจริงล่ะนะคือปฏิฆะไม่จริงมั้ง หรือวิจิกิจฉาที่ใครเขาสอนอะไรบอกอะไรเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนั้น จริงแท้แน่นอนหรือเปล่าเคยมีคนทำได้ไหมเพราะฉะนั้นก็ไปเรียนรู้สรรพวิทยา กับผู้รู้ในสากลจักรวาลทั้งหลายแต่ท่านเหล่านั้นเป็นอะไรเป็นโอปปาติกะไม่สามารถจะสัมผัสแตะต้องได้ด้วยสายตาหรือ ด้วยเนื้อหนังมังสาของเรานะจะต้องสัมผัสด้วยพลาสมาเท่านั้นเพราะมโนคือใจเป็นพลาสมา language นะเป็นลักษณะของคลื่นพลาสมาซึ่งคลื่นพลาสมาเนี่ยมันจะแทรกซึมไปทุกที่ ไม่มีติดขัดนี่ มันสูงกว่าแสงมันเป็นตัวที่ผลักให้แสงเนี่ยเดินทางนั่นคือพลาสมาแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ที่อยู่ทุกวันนี้ส่องแสงมาที่เราเห็นนั่นก็มาด้วยพลังของพลาสมานั่นเองเพราะฉะนั้น การที่จะควบคุมอะมิกดาลาอะมิกดาลาก็คือ ศูนย์ ห้องสมุดจักรวาลที่รวมไปด้วยสรรพวิทยาและความรู้ทั้งหลายในแต่ละจักรวาลก็จะมีแหล่งความรู้ที่จะเข้าถึงได้โดยการเข้าถึงอะมิกดาลานี่เองนะ อะมิกดาลา เป็นภาษาของ ทาง ไบโอโลจีหรือชีววิทยาพันธุกรรมถ้าเป็นภาษาของพระพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าอากาศตำแหน่งของอากาศธาตุผู้ที่ปฏิบัติกสิณจะทราบดีว่าเราจะมีปฐวีธาตุอยู่ตรงท้องน้อยขึ้นมาตรงท้องธรรมท้องพุงเนี่ยนะก็จะเป็นอาโปธาตุขึ้นมาตรงอกก็จะเป็น เตโชธาตุขึ้นมาตรงคอก็จะเป็นวายโยธาตุขึ้นมาตรงแสกหน้าเนี่ยนะ ก็จะเป็น อากาศธาตุอากาศธาตุนี่ก็คืออะมิกดาลานั่นเองนะหรือ ผู้บัญชาการควบคุมระบบลิมบิก นี่อันนี้คือหัวหน้าใหญ่ที่ควบคุม limbic system ก็คือตัวอะมิกดาลา ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าอากาศธาตุความสำคัญของอากาศธาตุก็คือ จะต้องใช้ เข้าสู่อากาสายัญจาตนะฌานก็คืออะไรต้องเอาปิติ นะเอาอารมณ์ของปิติฮะบวกด้วยนิมิตเนี่ย นะเลื่อนขึ้นไปตั้งไว้ที่อากาสานัญจาตนะฌานเพื่อจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติ ทำไมต้องเข้านิโรธสมาบัติก็เพื่อ หยุดสัญญาเวทนิโรธเนี่ยหยุดสัญญาเวทนา ไม่งั้นก็เมื่อยตายดินะจะเข้าสมาธิสักพันปีอย่างเงี้ยโอ้โห ต้องกินต้องใช้ต้องหิวนะต้อง ถ่ายอะไรเงี้ยหยุดสัญญาเวทนาเหมือนกับรถติดไฟแดง เครื่องก็ยังลันอยู่แต่ลันเบาๆยังเกียร์ปลดออกเหลือแต่เกียร์ว่างลักษณะนั้นนั่นคือนิโรธแปลว่าหยุดไม่ใช่ดับ ถ้าเครื่องดับตรงไฟแดงพวกด่าดิ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิโรธแปลว่าหยุดสมาบัติแปลว่าเข้าไปอาศัยนะเข้าไปอาศัยอยู่หรือจอดอยู่นะแต่เครื่องไม่ดับนั่นแหละเพื่ออะไรเพื่อหยุดสัญญาเวทนาเรียกว่าสัญญาเวทนิโรธถ้าไม่ผ่านอากาศธาตุ นะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาปิติและนิมิตกสิณเท่านั้นนะ อันอื่นทำไม่ได้นะจะเข้าอากาสานัญจาตนะโดยวิธีอื่นไม่มีนี่ และจะเข้าได้ตรง อากาสานัญจาตนะคือเข้าสู่อากาศธาตุได้ต้องใช้นิมิตปฐวีกสิณเท่านั้นคือแสงของกสิณเลื่อนขึ้นมาเห็นไหม เอาไว้ตรงแสกหน้าเพื่ออะไรเพื่อเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญาตนะเนี่ย พอสัญญา นัญจาตนะเนี่ยขณะที่เรายังไม่ได้เข้าไปสู่อมิตดาลาหรือยังไม่ได้เข้าอากาสาเนี่ยเราเป็นอรูปเราเป็นรูปฌานคือยังมีเนื้อมีหนังมีตัวมีตนติดตรงนี้นะ แต่พอเราเข้าสู่นิโรธนะ เลื่อนขึ้นไปสู่อากาสานัญจาตนะเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญาตนะเลื่อนไปเป็นอรูปฌานละอันนี้เป็นนามล้วนๆเลยนะ ไม่มีรูปแล้ว แต่ทั้งหมดนี้ จะต้องใช้ปิติและนิมิตของปัทวีกสิณเท่านั้น และจะต้องทำใต้น้ำเท่านั้น เพราะต้องอาศัย เมตตากุศลฌานเป็นตัวช่วย มิฉะนั้นจะเข้าไม่ถึงอมิตลานี่คือ ที่มาของสุทธมโนทวารวิถีว่าเราจะเข้าถึงได้อย่างไร เมื่อเราเข้าไปแล้วเราจะเรียนจะรู้สารพัดอะไรก็ได้มีให้เรียนสารพัด คิดดูว่าผู้ที่บรรลุเป็นถึงเทวดาระดับนั้นเนี่ยความรู้จะขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้อะไร แค่เรานึก เขาก็มาสอนให้แล้ว แล้วเวลาบนนั้นมันหยุดหยุดเพราะอะไรหยุดเพราะอติมหันตาลม ที่เราได้หยุดสัญญาเวทนาไว้นั่นไงสัญญาเวทนิโรธนั่นแหละเราหยุดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเรียนไปนานแค่ไหนก็ได้เพราะเรากำหนดได้ในอธิษฐานไง อธิษฐานวสีกำหนดว่าเราจะเข้าได้กี่วัน7 วันมนุษย์นะจะเท่ากับ700 ปีเทวดาก็ยังได้ หรือ100 ปีมนุษย์จะเท่ากับ7 วันเทวดาก็ได้มันอยู่ที่เรากำหนดว่าให้กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย วิชาความรู้ใดๆที่เราต้องการนะจึงไปเรียนรู้ความเป็นจริงสิ่งที่เป็นจริงเป็นสัจธรรมเนี่ยนะว่าวิชาความรู้ที่บริสุทธิ์เนี่ย มันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ในพลาสมา นะวิชาที่บริสุทธิ์จึงเรียกว่าสุทธมโนทวารวิถีความรู้ ที่มาจากใจจริงๆแต่ไม่ใช่นึกเอาเองไม่ใช่มันจะต้องไป เอามาและเอามาทำได้จริงอย่างกับไอ้เจ้า ไอน์สไตน์ ตอนที่เขารับรางวัลโนเบลเขาบอกว่าเขาวูบไปแล้วก็หลงเข้าไปในประเทศไหนก็ไม่รู้ เขาไม่รู้จักว่าเป็นใครเขาเห็นกระดานดำเขียนสูตรสมการไอ้ทฤษฎีสัมพันธภาพ E MC square เขาก็จดมา เขาบอกยังเสียดายเลยว่าเขาลอกมาไม่หมดเพราะว่ากระดานมันเยอะ นะลองไปค้นดูจะมีฮะอยู่ในประวัติตอนที่ให้สัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงได้สูตรนี้มาเพราะมันเป็นแค่เสมียนนะเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะเดี๋ยวก่อน ไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นเสมียนนะ เป็นไปรษณีย์ธรรมดานะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนี่ไงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอย่าง กำนันจุนคุ้มวงเนี้ยก็ไม่ได้จบเกษตร ก็สามารถที่จะ รู้เรื่องของเกษตรเพราะอะไรอันนั้นเกิดจากภายในที่เราบอกว่าจาก DNA เราเข้าไปดึงเอามาได้อันนี้ไม่ยากนะอ๋อนั่นละนะอันนั้นเราฝึกอ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เราฝึกใต้น้ำนะแล้วก็ฝึก ควบคุมอะมิกดาลาเมื่อควบคุมอะมิกดาลาได้เราจะเห็นว่าหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาที่ท่านเป็น สายปฏิบัติโบราณโบราณที่เราเคยได้ยินมาอาจารย์ธรรมโชติหรืออะไรก็แล้วแต่นะสมเด็จลุนสารพัดแล้วนะนั่นน่ะ นั่นก็คือท่านควบคุมเข้าถึงอมิตลา 99% อย่างหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าท่านก็ทำสมาธิใต้น้ำพระเจ้าตากก็เหมือนกันทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะฝึก ตามพุทธวิถีสติปัฏฐานปฏิสัมภิทามะจะต้องไปเส้นทางนี้เท่านั้นไม่ฉะนั้นเข้าอากาสานัญจาตนะไม่ได้นะไม่สามารถจะตัดรูปตัดนามตัดสัญญาเวทนาได้นี่แหละนะพอตัดสัญญาเวทนาได้ก็นะ เข้าไปถึงปฏิสัมภิทามรรคเพราะฉะนั้น การเข้าถึงสุทธมโนทวารวิถีก็จะสามารถรู้ สิ่งทั้งปวงของสากลจักรวาล เห็นไหมนี่ แต่ยังไม่ถึงขั้นรู้แจ้งเห็นจริง ยังเพียงแต่รู้ว่าทั้งจักรวาลเนี้ยไม่ใช่เฉพาะโลกเนี่ยเขาทำอะไรกัน เขาเป็นยังไงนี่รอบรู้ทุกอย่างนะ เพื่อที่จะ นำมาให้เป็นประโยชน์แก่เราเขาสังคมและมวลสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนะ